โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Pokemon การ์ดเกม อืม ตอนนี้เราก็อยู่กับ Pokemon การ์ดเกมชุดที่สี่แล้วนะ Training การ์ดเกม Sun and Moon เหมือนเดิม จี เอ็กซ์ ข้างในนะ แล้วก็เวหาแต่ เออ คราวที่แล้วผมลืมบอกไปนะนะ ว่าอยู่ อยู่ไอ้นี่ เอ่อ ที่เท่าไหร่นะ การ์ด Pokemon การ์ด Pokemon การ์ด Pokemon อันนี้ก็เหมือน โอ้ เสียงรถมาแล้วนะ เอ่อ เซตนี้ก็เซต random อะนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนเดิมเลย ไปซื้อมาเหมือนเดิมครับ ผลิตจากญี่ปุ่นมา เรามาแกะกัน เอ่อ เอานะ แกะเสร็จแล้ว เราก็ต้องใส่ถุงมือสินะ ขอเวลานอก เอาละครับ ใส่ถุงมือเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แกะกันเลย แกะกันเลย เซตที่สี่ สวยงาม ผมก็กำลังหาเซตที่ห้านะ ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ ข้างใน เหลือ ยังเหมือนเดิมนะครับ ข้างใน จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ อันนี้ นี่วางไว้เลยอ่ะ ไปก็แกะ ตึดึง แรนดอมได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวเราแกะก่อน ซึบ ซึบ อื้อหือ แกะของใหม่ๆนี่สวยนะ สวยมาก อ่ะ แล้วเราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูกัน แกะแล้วเราก็ต้องมาดูสินะ ว่าเราจะได้อะไรข้างในอ่ะ ตัวแรกเลย พื้นฐาน คอส คอสมอสเหรอ คอสมอส นะ คอสมอส คอสโม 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 มิวทู โอ้ มิวทูพื้นฐาน ซึ่ง ยามิ ยามิเรมิเหรอ ยามิเรมิ ลูกอมประหลาด พลังงาน พลัง พลัง พลังจิต พลังจิตนะ พลังจิต แล้วก็พลังจิต ฟุคามารุ เฮ้ย ตัวนี้ ถ้าจำได้ มันจะเป็นตัวใหญ่ที่สวยงาม เฮ้ย ร่างสอง โซกาเลโอ โซกาเลโอ เฮ้ย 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 จี เอ็กซ์ สวยมากเลย เฮ้ย แต่มันไม่ เซต เอ่อ เด็กพวกนี้มันไม่ เขาเรียกอะไร การ์ดไม่เรืองแสงเนาะ ซึมฟุคามารุ กาไบ กาไบ เอ่อ รูจบู รูจบู เมเรซี่ ตัวอะไรอะตัวผลึกผลึกนะ พลังงานต่อสู้ รู้สึกจะมีพลังจิตกับพลังงานต่อสู้นะกับเด็กนี้ ซิง เฮ้ย กราเบียน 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 เออ ร่างสอง ซุปเปอร์บอล สเปรย์ฉีดแมลง เปช่วยชีวิต สมุดช่วยเพื่อน เอ้ย สมุด เออ แฮมเมอร์ สลับ Pokemon ผู้ตัดสิน ยารักษาแผลคาถา ต่อความหวัง ไม่เคย ยังไม่เคยได้เนาะ ซิง นี่อะไรอ่ะ เครื่องเก็บ เอ่อ เครื่องเก็บคืน ซุปเปอร์บอลเหรอ เอ่อ อะไรเนี่ย กรูมา ฮาว รู้สึกอันอื่นก็เหมือนได้หมดแล้วนะ ยังไม่มีอะไรแปลกๆนะเด็กนี้ ไม่มีพลังงานสองลูก พลังงานไร้สี คือพลังงานนี้ใช้ได้ทุกธาตุใช่ไหม โปเกบอล อะไรเนี่ย เนสบอลเหรอ เอเซโรราเอ้ย อาเซโรรา สลับการ์ดพลังงาน หมดแล้ว รู้สึกว่า deck พวกนี้ที่เราเปิดเปิดมาไม่มีแบบเป็นการ์ดรุ้งๆเลยนะ สงสัยเราต้องไปเปิดแบบซองๆจริงๆสินะ สุดท้ายแล้ว deck นี้ ก็มี จี เอ็กซ์ ก็คือ โซกาเลโอ โซกาเลโอ ไม่ใช่โซโร แต่เป็นโซกาเลโอนะ เอาไปข้างหน้าไหม ฟิง สวยงาม สรุปแล้ว เฮ้ย แล้วอันนี้มันหลุดจากไหนใบนึงเนี่ย อ๋อ <laughs> หล่นรน อ่ะ สรุปแล้ว การ์ดเซตนี้ที่ผมเปิดได้ random ได้ก็คือ โซกาเลโอ เดี๋ยวจะไปหาซื้อแต่ผมยังซื้อไม่ครบนะ นี่เพิ่งเซตที่สี่เองว่าจะซื้อให้ครบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก่อนนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ รถเริ่มเยอะแล้ว เราจะจากทุกคนไปนะตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กระดิ่งก็กดได้นะ <laughs> ไปก่อนนะครับ แต่จบแบบการ์ตูนไทย บ๊ายบาย โซกาเรโอ โซกาเรโอ รอนะ รอของแจกไปก่อนนะ มาละ ตัด